สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับ เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับดู ความเก่านะครับตอกเก่านะครับแล้วก็ ดูเนื้อหานะครับเนาะทองเหลืองสุกๆนะครับ เป็นหลังยันนะครับผมนะครับ ชิ้นนี้นะครับเนาะคลาสสิกตรงความเก่านะครับเดี๋ยวผมก็เนี่ยมาตัดซองแล้วก็ มาชมมาส่องกันเช่นเคยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะเพื่อนๆพี่นะครับที่ผมจะย้ำเสมอนะครับผมนะเรื่องความเก่านะครับผม เล่นพระเก่าก็ดูให้เก่าเพราะอะไรเพื่อนๆพี่นะครับ ผมนะครับผมมาเล่นพระนะครับ เพราะผม หลงเสน่ห์ความเก่านะครับนะผมเลยแบบมาจากสายเครื่องรางนะเพื่อนๆพี่ ที่แบบกดติดตามชมพระส่องพระกับผมมานะครับก็จะรู้ว่าผมมาจากสายเครื่องรางนะครับเพราะผม หลงเสน่ห์ความเก่านะครับผม ถ้าพระนะครับ เขาไม่มีความเก่าให้ผมดูนะครับเนาะผมคงไม่ได้มาเล่นพระนะครับผมนะเพราะผมพูดตรงๆว่าผมหลงเสน่ห์ความเก่านะครับ ผมหลงเสน่ห์ความเก่าเพราะอะไรเพื่อนพี่ดูนะครับนะ ถ้าใครที่แบบ ชมพระกับผมมานะครับเนาะก็จะรู้ว่าผมส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บสแตมป์นะคุณพี่นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย คนเก็บเขาเริ่มเก็บตั้งแต่วันที่19 มกรานะครับ2507นะคุณพี่นะครับตั้งแต่ป.5 นะครับชื่อคุณนี้นะครับผมนะชั้นป.5 นะครับเนาะโรงเรียนอาสาวิทยานะครับก็ดูนะครับคุณพี่นะ ก็คือส่วนตัวนะครับเนาะ ผมชอบความเก่านะพี่นะความเก่ามันมีอะไรให้ดูหลายๆอย่างนะครับผม นี่นะครับ นี่นะ พี่นะครับ นี่นะครับผมนะก็เป็นสแตมป์เก่านะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ ตั้งแต่เขาเก็บตั้งแต่2507นะครับผมนะ ก็ผมก็เก็บมานะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเก็บนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ ผมเก็บนะครับ ก็จะเป็นนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็จะเป็นพวก นี่นะครับนะ เห็นไหมครับ พวกตั๋วรถเมล์ผมก็เก็บนะครับผมนะ ตั้งแต่บาทหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ก็ ผมชอบอะไรที่มันแบบเก่าๆนะผมดูแล้วมันมีเรื่องราวนะพี่นะครับก็ดูแล้วกันเป็นสิ่งที่ผมเก็บนะครับ นี่นะครับก็รูปในหลวงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ดูนะครับนะ ของเก่าๆมันบอกวิถีชีวิตของคนโบราณยุคเก่าด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ดูนะครับเป็นสกสของในยุคนั้นนะครับเนาะสกส สมัยเราก็คือไปซื้อแล้วก็เขียนนะครับสกสยุคนั้นเป็นรูปถ่ายนะครับเนาะแล้วเราให้อะไรมันก็ต้องเป็นสิ่งแบบเป็นภาพถ่ายของมงคลนะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่ สกสตั้งแต่ปี2515นะครับผมนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ นะเห็นไหมครับความเก่าแล้วก็ นี่นะครับเนาะรูปวัดนะครับเนาะแล้วก็ เห็นไหมครับเป็นสกสนะครับเนาะ Happy New Year นะครับ นี่ครับ ปี74นะครับเนาะนะครับปี74ถ้าคศ74ถ้า ปีเป็นตีเป็นปีพศก็ประมาณ2517นะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ เขาบอกเรื่องราวเก่าๆนะคุณพี่นะครับผมก็เลยเก็บนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะสแตมป์ตั๋วรถเมล์นะครับตั้งแต่1 บาทนะครับ นี่นะครับ ตั๋วรถเมล์เก่านะครับผม แล้วก็นะวันนี้ ก็เป็นรูป ต่างๆนะเป็นรูปภาพเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเพื่อนๆพี่ดูนะ ดูค่าประหลอดนะพี่นะครับ คนเล่นรูปเก่าก็น่าจะรู้นะครับนะว่าเก่าแค่ไหนนะครับเห็นไหมครับค่าประหลอดเก่านะครับนะ เหมือนรูปภาพปฐมเจดีย์นะครับผมนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ ก็คือนะครับเนาะ มันเป็นสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเป็นความเก่านะคุณพี่นะครับ ถ้าของพวกนี้นะครับถ้าของพวกนี้ที่ คนไม่เห็นคุณค่านะครับเนาะเขาก็จะมองเป็นแค่พวกเศษกระดาษนะครับผมพวกเนี่ยครับตั๋วรถเมล์อะไรอย่างนี้นะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ย50 สตางค์นะครับเนาะ เขาก็คงมองเป็นแค่พวกเศษกระดาษนะคุณพี่นะครับ มันก็คือไม่ผิดนะครับ นี่อีกรูปหนึ่งนะครับนะไม่ให้ดูนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับของพระปฐมเจดีย์นะครับดูนะครับค่าประหลอดเห็นไหมครับ อันนี้คือรูปเก่านะครับ รูปเก่าเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมพี่นะครับเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นพระเครื่องนะพี่นะครับสายรูปเห็นไหมครับเนี่ยรูปเก่ามันก็มีอะไรให้ดูนะครับมันเป็นสิ่งของที่เขาใช้ถ่ายในยุคนั้นนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็กระดาษเห็นไหมครับ ถูกไหมครับ บางคนก็จะดูแต่พระก็จะคือว่าจะดูแต่พระว่าเก๊แท้ยังไงนะครับแต่ไม่รู้จักเปรียบเทียบนะครับสิ่งของเก่านะครับนะครับก็นี่ก็คือสิ่งที่ผมพยายามจะพูดให้ฟังนะครับว่าผม คือผมหลงใหลความเก่านะครับเนาะมันก็เลยแบบ ถึงเน้นย้ำเสมอนะครับเนาะว่านะครับ อะไรที่แบบ เก่านะพี่นะครับผมชอบนะครับถ้าพระเครื่องไม่มีความเก่าให้ดูผมก็คงไม่ได้เล่นนะพี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วเรา ผมชอบความเก่าผมก็พยายามให้เพื่อนพี่ๆดูนะครับว่าผมก็เก็บของเก่าทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับผม สิ่งของพวกนี้นะครับรูปในหลวงอะไรเงี้ยนะครับท่านเป็นมงคลอยู่แล้วนะพี่นะครับผมถือว่าท่านเป็นมงคลนะครับผมนะ ผมก็เก็บนะครับ รูปวัดรูปอะไรเก่าๆอย่างนี้ผมก็เก็บนะครับก็คือ เราพูด ว่าเราชอบของเก่านะครับเราก็เก็บของเก่านะครับไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยๆอะไรก็แบบ คือเราหลงใหลความเก่านะครับผมนะแล้วก็มันก็ คือมันก็ไม่ผิดนะครับเนาะบางคนนะครับ แบบตั๋วรถเมล์เก่าอย่างเงี้ยนะครับ บางคนเขาก็มองเป็นแค่เศษกระดาษนะครับมันก็ถูกในมุมของเขานะครับเพราะเขาไม่ได้เก็บนะครับเนาะ แต่ผมมองว่ามันเป็นของเก่าที่ คือถ้าเราอยากจะได้มันต้องย้อน time machine ไปนะครับ มันก็คือมันไม่มีแล้วนะมันไม่มีนะครับเนาะ แต่มีของในวันทุกวันนี้นะครับ คือซื้อได้ มันหมดมันก็ไปซื้อได้นะครับเนาะนะครับเหมือนแบงค์นะครับเนาะแบงค์50แบงค์100สมัยเนี้ยนะครับเนาะคนไม่เก็บเพราะมันยังมีอยู่ไงครับแต่ถ้าแบงค์เก่านะครับอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านไปแล้วนะครับมันไม่มีเก็บแล้วนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ บางคนเขามองไม่มีค่าก็ไม่ผิดนะครับแต่เขาก็มองเป็นแค่เศษกระดาษนะครับเนาะ แต่ผมพยายามจะนำเสนอนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับนะ ผมมองว่าผมเก็บผมชอบเก็บผมชอบความเก่าผมเก็บนะครับเนาะแต่ผมก็ไม่ได้ไปบังคับใครนะครับว่าคุณต้องมาชอบแบบผมนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าผมนำเสนอข้อมูลนะครับผมไม่ครอบงำใครนะครับผมนะ จะไปพูดว่าเหมือนพระนะครับเนาะผมชอบเครื่องรางผมจะไปพูดว่าพระกุไม่ดีพระเหรียญไม่ดีไม่ใช่นะเพื่อนๆนะครับ เรา ชอบในจุดของเราเราก็นำเสนอในจุดของเรานะครับนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะชีวิตนะเพื่อนๆพี่นะครับมันก็มีความสุขดีนะครับผมนะ นี่นะครับก็ผมพยายามเพื่อนให้เพื่อนๆพี่นะครับเนี่ยที่เล่ามาก็คือพยายามทุกคลิปนะให้เพื่อนๆพี่ดูความเก่านะครับเนาะเพราะ ส่วนตัวผมหลงเสน่ห์ความเก่านะครับแล้วผมก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับว่าผม หลงความเก่าเพราะผมก็เก็บ อะไรที่ผมคิดว่ามันเก่านะครับแล้วมันมี คุณค่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วรูปพระปฐมเจดีย์อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ของเป็นมงคลอยู่ในบ้านมันก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับนะเพื่อนพี่นะครับแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมครับรูปเก่านะครับเราก็เปรียบเทียบรูปพระในยุคนั้นได้มันก็แค่นั้นเองอ่ะเพื่อนพี่นะครับ มันก็เป็นสิ่งของที่เปรียบเทียบนะครับ พระหล่อโบราณเราก็เอาที่พวกขันโตกพานอะไรมาเปรียบเทียบเนื้อหาก็คล้ายๆกันนะครับเนื้อคือเนื้อโลหะนะเพื่อนพี่นะครับ นี่นะครับเนาะก็ เกริ่นให้ฟังนะครับเนาะในมุมมองที่ผมพยายามจะบอกนะครับเนาะไม่ใช่พูดไปแล้วของไม่มีอ่ะเพื่อนพี่นะครับของไม่มีให้ดูว่าชอบความเก่านะครับเหมือนพวก มือถือสากปากถือศีลนะครับเนาะก็แบบตัวเองดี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 ก็พยายามพูดว่าตัวเองดีนะครับแต่ไม่ทำอะไรหรอกเพื่อนพี่นะครับทำแต่บาปนะครับ มันก็แค่นั้นเองนะผมชอบความเก่าที่ผมพูดนะครับผมชอบความเก่าผมก็ให้ดูว่าผมอะ เก็บเพราะผมชอบความเก่าผมหลงความเก่าหลงเสน่ห์ความเก่านะครับนะ แต่พระเครื่องมันไม่มีความเก่าผมก็ ไม่น่าจะได้เล่นนะครับผมนะไม่น่าจะได้เก็บนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับนะ <coughs> ก็เกริ่นทักทายกันไป กันพอสมควรนะครับก็มาเข้าเรื่องของเรานะครับผมนะ ก็เป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเนาะชิ้นนี้ก็นะครับคลาสสิกตรงความเก่านะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ดูด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะครับเช่นเคยนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาก่อนอื่นเรามาดูพิมพ์กันก่อนนะครับผมนี่ครับ จากเว็บพระพันทิปนะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับเห็นไหมครับด้านหน้านะครับ เป็นเต่าจิ๋วนะครับเต่าตัวเล็กนะครับผมนะ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานตัวเล็กนะครับดูด้านหน้านะครับแล้วดูตอกนะนี่ นะครับ เขาเป็นงานตอกอ่ะไม่มีนะครับก็ต้องตอกเก่านะครับเนาะเพราะอย่างว่าเขาเก่านะไม่มีนะครับแล้วก็ดูวันนะสนิมนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับเป็นหลังยันนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะพิมพ์นะเพื่อนพี่นะต้องขออนุญาตเจ้าของพระด้วยนะครับผมนะก็ ชิ้นที่สวยๆดูง่ายๆผมก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผมนะถ้า ชิ้นใดที่ดูง่ายก็ ไม่ยุ่งกับเขานะครับผมทางใครทางมันนะครับ นี่นะครับ ก็ก่อนที่เราจะมาลงกล้องส่องกันนะเพื่อนพี่นะครับผมก็อยากจะแบบเปรียบเทียบกับองค์ในหนังสือหน่อยนะครับเนาะ มันจะได้รู้ว่าที่ไปที่มาของความเก่าอ่ะมันคืออะไรนะครับเนาะมันจะได้แบบเห็นภาพกันนะเพื่อนพี่นะ องค์นี้ก็เป็นนะครับ เป็นองค์ครูนะเพื่อนๆพี่นะครับเนาะนี่นะครับเป็นในหนังสือนะครับ หลวงพ่อเงินองค์ครูนะครับเนี่ยเป็นจอบนะครับ ทำไมผมถึงเอาด้านหลังนะเพื่อนๆพี่นะเพราะเขาเรียบเหมือนกันนะครับ ถ้าเอาเป็นรูปหล่อมันจะแบบ เนื้อคือเนื้อโลหะมันจะไม่มันจะดูยากนะครับเอาด้านหลังดีกว่าที่เรียบเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ เพื่อนๆพี่ดูวันนะสนิมนะครับแล้วก็วันนะสุขของโลหะเก่านะครับแล้วก็ดู นี่นะครับเดี๋ยวผมวางดีๆนะ นี่นะครับวางเลยผมซื้อกระดกกระเดกนะครับไม่มีนะ นี่นะครับดูนะคุณพี่เนี่ย ดูนะครับสนิมน้ำหมากเห็นไหมครับ แล้วก็ความสุขของโลหะนะครับแล้วก็ เม็ดอุ้ยแป๊บนึงนะกลัวจะเด้งนะครับนี่นะครับ เนี่ยพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับแล้วดินขี้เผาฝังนะครับดูวันหน้าโลหะนะครับสุกๆแล้วก็เนี่ยสนิมนะสนิมน้ำหมากนะคุณพี่นะ เดี๋ยวผมซูมกัน นี่นะครับเห็นไหมครับ สนิมน้ำหมากนะครับเนาะเนี่ยเรื่อยๆนะครับเนาะแล้วก็เม็ดกรวดเม็ดทรายฝังนะครับนี่นะครับ แล้วก็ความสุขของเนื้อโลหะนะครับนี่นะครับ โลหะในยุคนั้นนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็โลหะในยุคนั้นก็เหมือนสิ่งของในยุคนั้นที่มีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับก็เหมือนที่ผมให้ดูรูปเมื่อกี้ที่เป็นคาบประหลอดนะครับ ก็เหมือนวิธีการถ่ายรูปสมัยนั้นมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของกล้องสมัยนั้นนะครับเหมือนกันเพื่อนๆพี่นะการรอการสร้างก็เป็นสิ่งที่มีในยุคนั้นนะครับผม นะครับแล้วก็ต่อเก่านะครับผมมาลงกล้องเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับดูด้านหลังก่อนนะ นี่นะครับ ก็ต่อเก่านะเพื่อนๆนะครับต่อเก่านะครับแล้วก็ ด้านหลังนะครับเนาะความสุขของโลหะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็คราบสนิมนะครับเนาะตรงหูนะครับผมนะ นี่นะครับ ความสุขของโลหะนะครับ นี่นะครับดูความเก่านะครับผม นี่นะครับตะไบเก่านะครับผม ก็ตะไบเก่าก็เขาเทไปทางนี้เพื่อนๆนะครับเนาะเขาเทช่อนะครับเนาะ เขาก็ต้องมีรูแบบก้านช่อนะครับเทเข้าไปนะครับผม ก็เหมือนพวกจอบนะครับจอบก็จะมีตรงก้านช่อตรงใต้ตูดเหมือนกันนะเพื่อนๆนะคล้ายๆกันนะครับแล้วดูตะไบเก่านะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆนะครับ ดูเนื้อทองเหลืองก็นะครับ ทองเหลืองเก่าทองเหลืองใหม่เขาก็มีความต่างกันอยู่นะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับความด้านนะครับความสุกนะครับ ความด้านความสุกนะครับเห็นไหมครับ ความเงานะครับ ทองเหลืองยุคใหม่เหมือนเขาจะทำให้คล้ายทองนะครับพี่ๆนะครับเขาจะทำให้คล้ายทองสุกๆนะครับมันจะได้สวยนะครับผมนะเห็นไหมครับทองเหลืองเก่าเขาจะออกด้านๆนะครับสุกๆนะครับผมนะครับ นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเปรียบเทียบได้นะครับเนาะเก่ากับใหม่นะครับผมก็แค่นั้นเองนะครับ นี่นะเพื่อนๆนะครับ ก็โอเคแล้วนะครับนะเพื่อนๆนะครับก็คลิปนี้ก็พอสมควรแล้วนะครับเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับเนาะช่วยกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับเนาะ กดติดตามช่องนะครับกดไลค์คลิปให้ผมกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ